อืม เอาครับเกมที่หกต่อเนื่องกันไปเลย ต้องบอกว่าผ่านไป ห้าเกมนะ ต้าได้ไปสี่เกมแล้วนะครับสีนินได้ไปหนึ่ง เอาครับโฉบลูกนี้ จบยังไงสีนินอ่ะก็ยังมี น้ำตาล ได้หมดเลยครับตรงนั้น ออกแรงนะครับสีนินมาหาแดงด้านบน มาแล้วครับ ยังไง ได้ครับแดง ลูกครู่หลุมมุม ขวา อืม ต่อชมพูหลุมกลางทางซ้ายครับสีนิน เอาละครับ กลางหลุมครับ ก็ยังน้ำตาลหลุมกลางได้นะครับ เอาแล้วครับ เนี่ยเสียงตบมือจากฝั่งสีนินนะ อืมขาวล้นไปนะสีนิน อืม ได้ไปเก้ากลับมามีแปดนะครับ แล้วเช็ดได้ไหมเหลี่ยม เหมือนจะไม่พอนะพอไหมต้า โอ้ โอ้ฟาวครับ อืมสีนินได้ไปอีกสองเป็นสิบ ต้าเขาแทง หนานะครับใช่ไหมแล้วขาวเปลี่ยนครับ อืม เปิดได้ครับ ต้องตั้งขาวก่อนนะ แล้วก็เดินมาเปิดสีนะครับ แล้วก็ห้ามขยับขาวนะครับ วาง อืมก็ยังไม่ง่ายนะโต๊ะข้างชิ่ง ลูกข้างชิ่งไม่ใช่โต๊ะข้างชิ่ง อืมเนี่ยแหละครับ ลูกข้างชิ่งต้องบอกว่าลงไม่ง่ายครับ ล่าสุดต้าเล่นกับพี่ตั้มแมวน้ำไปนะครับ ต้าชนะไป สามพันสองร้อย คะแนนครับ ดูหน้างานนิดนึงครับ นี่นะต้า สีนินมีสิบนะครับไม่จะขออภัยครับ ตาเลือกไม่แก้ครับ ได้ไปอีกหนึ่ง เป็นสิบเอ็ด อืม ได้ไปอีกหนึ่งครับสีนินเป็นสิบสอง อาจารย์ของต้าเหรอครับคุณสุมาอี้ไม่แน่ใจนะ มีพี่ๆสมาชิกคนไหนทราบไหมครับอาจารย์ของต้า แก้ลูกนี้ไม่โดนครับต้า สีนินได้ไปอีกหนึ่งครับเป็นสิบสาม หลังตาเริ่มหย่อนแล้วนะผม อืมแก้ไม่โดนครับสีนินได้ไปอีกหนึ่งครับโอ้นี่ได้ไป สี่แต้มแล้วนะ สามชั้นน้องน้ำป่าก็ต้องจัดอีกแหละ เมื่อกี้สีนินมาถึงนะพี่ทานข้าวยังสั่งเลยนะเต็มที่โอ้โห เดี๋ยวจัดให้ครับ ให้ไป ถ้าบอกว่าต้องบอกว่าถ้าให้ตอนนี้เนี่ย คนน่าจะทักมา <laughs> บานเลยนะ เฟซหลักผมตอนนี้ก็บินไปพร้อม เจ็ดตั้มสองนะ พร้อมเพจเจ็ดตั้มสองนะครับ ยังไม่กลับมาเลยนะตอนนี้เล่นเฟซสำรองอยู่นะครับ กู้ไม่ได้เหรอเดี๋ยว ผมก็ ให้เขากู้อยู่นะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ มีเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับก่อนที่จะปิดถาวรนะ อืม โฉบหายไปเลยครับสีนิน เอาขามาแนบชิ่ง สวยครับอืม ได้ไปอีกสามครับสีนินเป็นสิบเจ็ด อืม มีเหรอคุณสุมาอี้ อ่านไม่ทันนะคอมเมนต์ ตาลายหมดแล้วครับ นี่ต้องบอกว่าช่วงกลางวันนี่ผมไปถ่ายภาพ อยู่ที่รายการทวินบีหนึ่งหกเจ็ดนะ อืมแล้วแกไม่โดนสีนินได้ไปอีกหนึ่งครับ เป็นสิบแปด เสื้อแดงกับเสื้อขาวมุมนั้นผมจะถ่ายไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่มุมขวา ตรงโลโก้หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดสนุกเกอร์นะครับ แล้วมันมี backdrop กั้นไว้อีกนะกำแพงกั้นไว้นะครับ โต๊ะด้านบนซ้ายขวาผมจะมองไม่เห็นนะครับ โต๊ะที่เล่นอยู่จังหวัดอะไรกรุงเทพครับถนนศรีนครินทร์นะ เอาครับตอนนี้ลดเปอร์เซ็นต์เกมนี้มาครับต้า อืม ได้ไปหกนะครับสีนินกลับมาเหลือสิบสองนะ ดูหน้างานนิดนึงครับเนี่ยนะครับเกมนี้ได้ไปสิบสองนะ ก็จบเกมที่หกนะครับ ตาสิทธิ์สจสันลดลงมาเหลือบวก สองพันสามร้อย คะแนนนะครับ